สกลนครเมืองแห่งคราม จากภูมิปัญญาอีสาน สู่โนนทรายคราม คราม AI กิจกรรมเสริมสร้างทักษะอาชีพที่จำเป็นแห่งอนาคต Future Skill และการมีรายได้ระหว่างเรียน Learn to Earn โรงเรียนบ้านโนนทรายคำ ตำบลสว่าง อำเภอพนานิคม จังหวัดสกลนคร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสกลนครเขต 2 ผ้าทอย้อมคราม Blue Homeland เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นที่สะท้อนอัตลักษณ์ของเมืองสกลนคร ดินแดนแห่งประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมอีสาน จนได้รับรองจากสภาหัตถศิลป์โลก ให้เป็นนครหัตถศิลป์โลกเจ้าแห่งครามธรรมชาติ ซึ่งเป็นจังหวัดแรกของประเทศไทย อีกทั้งยังเป็นอาชีพที่สร้างรายได้ให้กับชนพื้นถิ่นมาตั้งแต่สมัยโบราณ เพื่อเป็นการสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น และความงดงามของวัฒนธรรม โรงเรียนบ้านโนนทรายคำจึงส่งเสริมและสนับสนุนให้นักเรียนได้เรียนรู้เรื่องราวของครามสกลนคร รวมถึงขั้นตอนกระบวนการผลิตผ้าทอย้อมคราม จากแหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่น กลุ่มผ้าทอย้อมครามบ้านดอนกอย บ้านนาขาม และบ้านคำประมง และโรงเรียนบ้านโนนทรายคำได้ต่อยอดภูมิปัญญาการทอผ้าย้อมครามให้กับนักเรียน ด้วยการจัดกิจกรรม เสริมสร้างทักษะอาชีพที่จำเป็นแห่งอนาคต Future Skill และการมีรายได้ระหว่างเรียน Learn to Earn โดยจัดให้มีแหล่งเรียนรู้ต้นดอกฝ้ายและต้นคราม นักเรียนเป็นผู้ปลูก ดูแล และเก็บเกี่ยวผลผลิต เพื่อนำเข้าสู่กระบวนการผลิตเส้นฝ้าย โดยกลุ่มทอผ้าในชุมชน ระหว่างรอการผลิตเส้นฝ้าย นักเรียนเริ่มจำลองการเป็นนักธุรกิจสตาร์ทอัพด้วยการสำรวจตลาดและความนิยมของผ้าทอย้อมคราม โดยนำ AI เข้ามาช่วยในการออกแบบลายผ้าย้อมคราม ด้วยแอปพลิเคชันที่ชื่อว่าครามดีไซน์ เพื่อให้การออกแบบลายผ้าสวยงาม มีความสมดุลและทันสมัย และนำส่งลายผ้าที่ออกแบบให้กับกลุ่มทอผ้า เพื่อมัดหมี่ขึ้นลายตามที่ต้องการ ซึ่งต้องอาศัยผู้ที่มีความเชี่ยวชาญ เมื่อมัดหมี่เสร็จแล้ว นักเรียนจะนำเส้นฝ้ายมาย้อม หลังจากนั้นส่งกลับไปยังกลุ่มทอผ้า เพื่อเข้าสู่กระบวนการทอผ้าคราม นอกจากนี้นักเรียนยัง create นำน้ำครามที่เหลือมามัดย้อมผ้าเช็ดหน้า ผ้าพันคอ เสื้อ หมวก กระเป๋า และผ้าอเนกประสงค์ เมื่อวัตถุดิบคือผ้าย้อมครามที่ทอเสร็จแล้ว นักเรียนจะนำมาขายออนไลน์ และนำมาแปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่าของผลิตภัณฑ์ อาทิเช่น กระเป๋า พวงกุญแจ เสื้อคลุมกาโตะ หมอน เมื่อผลิตภัณฑ์พร้อม แต่ตลาดในท้องถิ่นไม่กว้างมากพอ โรงเรียนจึงได้รับการสนับสนุนจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขตสกลนคร ในการช่วยขยายตลาดแบบออนไลน์ เกิดเป็นตลาดนัด online marketing โนนทรายครามส่งผลให้นักเรียนมีรายได้ระหว่างเรียน ลดภาระของผู้ปกครอง และเรียนรู้อย่างมีความสุข จบแล้วมีทักษะอาชีพ โนนทรายครามจุดเริ่มต้นของสตาร์ทอัพรุ่นใหม่